สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ถ่ายทอดสดขออนุญาตรีวิวสินค้านะครับ สินค้าทำขึ้นจากเหล็กแหนบนะครับ ซุปแข็ง เป็นมีดใบข้าวด้ามประกบนะครับ ด้ามไม้พยูงนะครับ ลายนี้ครับ ด้ามยาว หก นิ้วนะครับ ใส่หมุดทองเหลืองให้ สอง สี่ เจ็ด แปด เก้า นะครับ สิบ สิบเอ็ด นะครับ ครับ สันจะหนา เจ็ด มิลนะครับ เลี้ยวปลายนิดหน่อยครับ เราทำร่องให้นะครับ ปลายจะแหลมกิ๊บเลยนะครับ ความกว้าง หนึ่งจุดห้า นะครับ ยาว สิบเอ็ด นิ้ว ยาว สิบ นิ้วครึ่งครับ ครับ สันหนา เจ็ด มิลนะครับ เรียวปลายครับ ด้ามยาว หก นิ้วครับ ไม้พยุงครับ ลาย ลายแดงดำครับ ครับ มีฝักท่อ พี วี ซี ให้นะครับ ไม่ต้องกลัวบาดมือนะครับ ไม่ได้ร้อยเชือกครับนี่ครับ พกพาง่ายครับ ไปไร่ไปสวนนะครับ มีเจาะรูให้สามรูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สองรู ครับผมครับ ครับผม ไปไล่ไปสวนพกพาไปอุ่นใจนะครับ ปลายแหลมนะครับ มีเจาะทำร่องให้นะครับ ไม้ได้ครับ ครับขาดครับไม้ไผ่ครับ พันไม้ไผ่ขาดแล้วมาดูคมครับ คมยังอยู่เหมือนเดิมครับ ครับ มีฝักท่อ พี วี ซี ให้นะครับ ท่านใดสนใจโทรมาสอบถามได้ครับ มีบริการเก็บปลายทางครับ สินค้ามีพร้อมส่งครับ ขอบคุณครับ